จ๋า
ข้าวหลาม ข้าวหลามอีสานพ่อแม่พี่น้อง สูตรโบราณเมืองขอนแก่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยี่สิบบาทเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะ มีทั้งข้าวขาว มีทั้งข้าวดำพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเพิ่นก็ใส่ถั่วพร้อมเด้อพี่น้อง น่ากินมากค่ะ น่ากินค่ะ ค่ะ ยี่สิบบาทเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องยี่สิบบาท
ดำสั่งได้จ้า
ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ขาวดำจ้ะ
น่ากินมาก น่ากินค่ะ
เอาดำสามขาวสอง
พ่อแม่พี่น้อง อืม เนี่ย และดูน่ากินมากเลยนะ พ่อแม่พี่น้อง น่ากินค่ะ ค่ะ น่ากินมากค่ะ อืม อ่า ข้าวหลามบ้องละ กระบอกละยี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ หลังจากนี้เด้อค่ะ เป็ดพะโล้พ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากิน เป็ดพะโล้น่ากินมากพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เป็ดพะโล้ค่ะ อ่า เป็ดพะโล้เล็ก ครึ่งโตร้อยสิบบาทเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ที่บ้านไปอยากกินมะพร้าวกะทิ
ค่ะ เศษ เศษหนึ่งส่วนสี่ตัวน่ะ ร้อยสิบถ้าเป็นครึ่งโต สองร้อยสิบพ่อแม่พี่น้อง น่ากินมาก น่ากินมากพ่อแม่พี่น้อง เป็ดพะโล้ อ่า เป็ดพะโล้ก็น่ากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนขายของหลายมากมายพ่อแม่พี่น้อง คนขายของหลายมากมายค่ะ อันนี้ สิเป็นลูกตาลค่ะ ลูกตาลร้อยแก้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลูกตาลร้อยแก้วเด้อ น่ากินพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากินค่ะ น่ากินมากค่ะ ลูกตาลร้อยแก้วค่ะ ลูกตาลร้อยแก้ว อันนี้ จะเป็นของฝากพ่อแม่พี่น้อง ของฝากเด้อ อู้ สวยงามพ่อแม่พี่น้อง เต่า เต่าค่ะ เต่า ค่ะ นี่ สวยงาม สวยงาม เต่าใหญ่ เต่าน้อย อันนี้ กบ อันนี้คู่ คู่ละเก้าสิบเก้าบาท มีโชค มีโชคค่ะ อันนี้ อันนี้คู่ละเก้าสิบเก้าบาท ค่ะ อันนี้ ค่ะ สองร้อยแปดสิบบาทเด้อคู่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ค่ะ นี่เต่า ค่ะ เป็ดพ่อแม่พี่น้อง สี่ร้อยห้าสิบนี่มันเป็นคู่รึจั่งใด เป็นโตค่ะ ค่ะ โตใหญ่นั่นคือสิสามร้อยห้าสิบพ่อแม่พี่น้อง โตใหญ่สามร้อยห้าสิบ โตน้อยโตละร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เออ นี่ของฝากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของฝากสวยงามมากเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งพ่อแม่พี่น้อง สวยงามมาก เพิ่นแบบรวมตัวกันน่ะ เออ ชุมชนเพิ่นรวมตัวกันพ่อแม่พี่น้อง จัดเป็นตลาดนัดจัดเป็นหยัง เออ มีของมาขาย มีของมานั่น สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อันนี้เป็นพวก นี่ ว้าว น่ารักน่ารักค่ะ สวยงาม ยี่สิบห้าบาท ตุ๊กตาทรายพ่อแม่พี่น้อง ตุ๊กตาทราย ยี่สิบห้าบาทค่ะ ซื้อห้าตัวร้อยหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ตัวน้อยๆนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวน้อยๆนี่ล่ะ ห้าตัวร้อยพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย น่ารักน่ารัก น่ารักค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย น่ารักมากค่ะ นี่นี่นี่น่ารักค่ะค่ะ นี่หมูหมากาไก่ก็มี โอ้ย อาแปะอาแปะตกเบ็ดอาแปะตกเบ็ด อาแปะตกปลา อืม นี่อาแปะตกปลาพ่อแม่พี่น้องอาแปะตกปลา สวยงาม สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง สวยงามเด้อ สวยงาม สวยงามค่ะ เป็นหม้อคือหม้อบ้านเชียงนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม สวยงามมากค่ะ สวยงามเนาะ สวยงามมาก เป็นโอ่งเป็นไหอิหยังมีเยอะแยะเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อ่าง อ่างสองร้อยยี่สิบพ่อแม่พี่น้อง เอาไปใส่บัว ปลูกบัวนี่สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง ปลูกบัวสวยงามมากเนาะ อ่าง อ่างนี่ค่ะ ใบใหญ่นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะ นี่ นี่ค่ะ ค่ะ ใส่บัว ปลูกบัวปลูกหยัง โอ้ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง สวยงาม สวยงาม ค่ะ อืม เป็นถ้วยเป็นชามพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เป็นถ้วยเป็นชาม เออ เป็นถ้วยเป็นชามนี่ มีค่ะ สี่ใบร้อยพ่อแม่พี่น้อง สี่ใบร้อย สี่ใบร้อยค่ะ นี่ สี่ใบร้อย ค่ะ สี่ใบร้อย เป็นเหรียญที่ระลึกก็มีพ่อแม่พี่น้อง เหรียญที่ระลึก อืม เหรียญที่ระลึกก็มี ค่ะ อืม เป็นถ้วยเป็น ค่ะ เป็นถ้วยเป็นชาม เป็นแก้ว เป็นนั่น เออ อันนี้ทันสมัยพ่อแม่พี่น้อง เออ เป็นฝา ยี่สิบเก้าบาทพ่อแม่พี่น้อง ยี่สิบเก้าบาท นี่ สวยเลยพ่อแม่พี่น้อง ใส่อาหารที่เหลือนิดๆหน่อยๆเข้าตู้ค่ะ ใส่เข้าตู้ดีพ่อแม่พี่น้อง แบบบ่เหม็นบ่นั่นพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่เหม็นเนาะ ค่ะ นี่ อืม น่ารักน่ารักทั้งนั้น ถ้วยชาม ถ้วยชาม ลามไห ค่ะ ถ้วยกาแฟมี ที่ถ้วยกาแฟพ่อแม่พี่น้อง ว้าย กินแก้วนี่เนี่ยอยู่ได้อย่างปีเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่เนาะ ค่ะ อืม สวยงาม ดอกไม้แจกันปักดอกไม้อิหยังมีหมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำเติมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ แวะมาเบิ่งมาชมได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย